NPU Care
คำว่าความซื่อสัตย์สุจริตหรือการต่อต้านคอร์รัปชัน หลายคนรู้สึกว่าเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องไกลตัว เป็นหน้าที่ของผู้บริหาร หรือเป็นเพียงนโยบายที่เขียนไว้ในเอกสาร แต่ในความเป็นจริงแล้ว เรื่องเหล่านี้เริ่มต้นจากสิ่งที่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด สวัสดีค่ะ ดิฉันผกายพัชร์ เจริญพันธ์ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ NPU Care Podcast ที่จะพาคุณผู้ฟังไปค้นพบพื้นที่เล็กๆใกล้ตัว ผ่านมุมมองและแนวคิดที่สอดคล้องกับนโยบายของมหาวิทยาลัย ด้านธรรมาภิบาล ความโปร่งใส และการต่อต้านคอร์รัปชัน นโยบายที่ไม่ได้มีไว้เพียงให้อ่านนะคะ แต่มีไว้เพื่อเปลี่ยนวิธีคิด และวิธีตัดสินใจของเราในทุกๆวันและในอนาคตค่ะ ในรั้วของมหาวิทยาลัย เรื่องเล็กๆที่กำลังสร้างความน่าเชื่อถือ อาจหมายถึงการไม่ลอกงานเพื่อน การไม่โกงข้อสอบ การไม่ใช้ทรัพยากรเกินความจำเป็น และการทำงานตามขั้นตอนอย่างตรงไปตรงมาค่ะ สิ่งเหล่านี้ค่ะ อาจดูธรรมดานะคะ แต่ทั้งหมดคือรากฐานของธรรมาภิบาลและความโปร่งใส ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของนโยบายมหาวิทยาลัย เพราะมหาวิทยาลัยที่น่าเชื่อถือไม่ได้เกิดจากชื่อเสียงหรืออันดับ แต่เกิดจากการกระทำเล็กๆที่ถูกต้องค่ะ และทำซ้ำอย่างสม่ำเสมอโดยคนทุกกลุ่มภายในองค์กร วันนี้ค่ะ ทางรายการจะพาคุณผู้ฟังไปค้นพบพื้นที่เล็กๆใกล้ตัว เกี่ยวกับบทบาทของทุกคนในองค์กร กับการขับเคลื่อนนโยบายอย่างไรให้เกิดขึ้นได้จริงค่ะ หนึ่ง บทบาทของนักศึกษา เริ่มด้วยการซื่อสัตย์สุจริตตั้งแต่วันนี้ค่ะ สำหรับนักศึกษา การเลือกไม่โกง ไม่ลัดขั้นตอน อาจดูเหมือนยากกว่าในบางช่วงเวลา แต่การเริ่มต้นปลูกฝังค่านิยมความซื่อสัตย์สุจริตตั้งแต่วันนี้ค่ะ คือการฝึกตัวเองให้เป็นคนที่สังคมเชื่อใจในวันข้างหน้า เพราะผลการเรียนอาจเปลี่ยนได้ตามเวลา แต่ชื่อเสียงเรื่องความซื่อสัตย์จะติดตัวเราไปตลอดชีวิตค่ะ และเมื่อความซื่อสัตย์กลายเป็นพื้นฐานของผู้เรียน สิ่งต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ สภาพแวดล้อมที่สนับสนุนความถูกต้องนั้นให้เติบโตได้อย่างแท้จริง ซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมายของมหาวิทยาลัยในการพัฒนาบัณฑิตที่มีคุณธรรมควบคู่กับความรู้ค่ะ สอง บทบาทของคณาจารย์ต่อการเป็นแบบอย่างที่ถ่ายทอดความโปร่งใสค่ะ สำหรับคณาจารย์ ความซื่อสัตย์ไม่ได้อยู่แค่ในห้องเรียน ไม่ได้อยู่แค่ในเนื้อหาที่สอน แต่อยู่ในการประเมินที่เป็นธรรมค่ะ การปฏิบัติต่อนักศึกษาอย่างเท่าเทียม และการยืนอยู่บนหลักวิชาการอย่างตรงไปตรงมาค่ะ ห้องเรียนที่โปร่งใส คือพื้นที่ปลอดคอร์รัปชันที่ทรงพลังที่สุดแห่งหนึ่งในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ค่ะ เมื่อผู้เรียนมีความซื่อสัตย์และผู้สอนเป็นแบบอย่างที่ดีของการทำให้นโยบายด้านความโปร่งใส มีชีวิตอยู่ในระบบการเรียนการสอน และเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ด้วยกลไกการทำงานที่มีความซื่อสัตย์และสามารถตรวจสอบได้ค่ะ และ สาม บทบาทของบุคลากรคือพลังเงียบที่ทำให้ระบบมีความน่าเชื่อถือค่ะ สำหรับบุคลากรทุกท่าน ทุกขั้นตอนของการบริการ งานเอกสารและงานสนับสนุนเบื้องหลัง อาจไม่ค่อยถูกพูดถึงมากนัก แต่ทุกขั้นตอนค่ะ ที่ได้ดำเนินการอย่างไปตรงมา โปร่งใสและยึดหลักระเบียบ คือกลไกสำคัญที่ทำให้นโยบายด้านธรรมาภิบาลของนักศึกษา และคณาจารย์สามารถเกิดขึ้นได้จริงในชีวิตประจำวัน นโยบายการต่อต้านคอร์รัปชันของมหาวิทยาลัย จะมีความหมายก็ต่อเมื่อถูกถ่ายทอดลงเป็นการกระทำของพวกเราทุกคนค่ะ ไม่ใช่เพียงในวันที่มีการตรวจสอบนะคะ แต่ในทุกๆวันที่เราเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง แม้ไม่มีใครมองเห็นก็ตามค่ะ เพราะเมื่อนักศึกษาซื่อสัตย์ในการเรียน คณาจารย์โปร่งใสในการสอน และบุคลากรยึดหลักสุจริตในการทำงาน นโยบายของมหาวิทยาลัยก็จะไม่ใช่แค่ข้อความในเอกสารแล้วนะคะ แต่จะกลายเป็นวัฒนธรรมร่วมขององค์กร และเป็นรากฐานของมหาวิทยาลัยที่สังคมไว้วางใจค่ะ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการ หวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะช่วยให้ทุกการตัดสินใจเล็กๆของคุณ กำลังร่วมกันสร้างภาพใหญ่ของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ภาพของสถาบันที่ยืนอยู่บนหลักธรรมาภิบาล ความโปร่งใส และความซื่อสัตย์สุจริตได้อย่างแท้จริงค่ะ และนี่คือรายการ NPU PODCAST กับมหาวิทยาลัย Nakhon Phanom ดิฉันผกายพัชร์ เจริญพันธ์ ขอลาทุกท่านไปก่อนค่ะ และพบกันใหม่ในตอนต่อไปของรายการ NPU Care Podcast ที่จะชวนคุณมาสำรวจกลไกความคิด และพฤติกรรมเล็กๆ ที่อาจเปลี่ยนชีวิตได้อย่างไม่น่าเชื่อ สวัสดีค่ะ
N P U Care.